กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพกับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมได้ดูสกู๊ปไปแล้ว
ครับ
นะคะ อย่างที่เราว่าไว้ค่ะ วันนี้เรามีอาจารย์คนเก่งนะคะ มาเยี่ยมเราถึงที่สถานีเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้อาจารย์โอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ อาจารย์พิมพ์ณิชา นวลมณีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดีค่ะ
พี่โอสวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ
วันนี้เราคุยกันเรื่องแบบแรงเหมือนกันนะ
ครับ
จากหน้าเหลี่ยม
อืม
คือบางคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าหมดความมั่นใจไปเลยพี่โอ
ครับครับ
ค่ะ
เนื่องจากไม่ใช่แค่คนหน้าเหลี่ยมนะพี่ตั้ม
อ่าครับ
บางคนหน้ากลมบางคนหน้าแบบคือเรียกว่าไม่พอดีดีกว่า แต่วันนี้เราจะลงลึกในเรื่องของคนที่มีรูปหน้าเหลี่ยม
ครับ
ต้องถามอาจารย์โอก่อนว่า
ครับ
แบบไหนถึงเรียกว่าเหลี่ยม บางคนไม่เหลี่ยมแต่วิตกไปเอง
ครับ
มดทำไมต้องเป็นเหลี่ยมด้วยล่ะ
อ้าวมันน่ากลัวไงพี่โอ
<laughs>
ใช่ไหมคะที่สุดใช่ไหมคะรู้สึกเอาแล้ว
อ๋อ
ครับ
คือมีความรู้สึกว่ามันแก้ยากสุด
คนหน้าเพชรหน้า แบนอย่างเงี้ย
อืม
มันรู้สึกว่ามันคือหน้าเหลี่ยมอันนี้ตามความเข้าใจตัวเองนะ
ค่ะทุกคนจะกลัวตรงนี้ใช่ไหมคะ
เหลี่ยมเนี่ยมันมาจากโครงหน้า คือมาจากกระดูกถูกไหม
กรามนี่เลยนะ
ถูกไหม
จริงๆ
ครับ
คุณมดคิดว่าเป็นกระดูกเหรอคะ
ใช่ในความรู้สึกส่วนตัว
จริงๆมันคือกรามนี่คือกล้ามเนื้อนะคะ
อ
อ้าวเหรอ
ใช่
ืม
นี่ไง
จริงๆจริงๆเนี่ยที่หน้าเหลี่ยมเนี่ยนะคะตามหลักแล้วเนี่ยคือถ้าขากรรไกรของคนเราเนี่ยนะมัน
ครับ
การกันตรงนี้
ก็จะไม่แตกต่างกันแต่ที่
ครับ
ค่ะ
บวมมากบวมน้อยอยู่ที่การบดเคี้ยวหรือการเคี้ยวอาหาร
อื
อ๋
ม
แล้วที่เราเห็นมา
อ
ครับ
มากๆนี่ก็คือกล้ามเนื้อนะคุณเลยไม่งั้นเราจะมีการโบท็อกซ์แล้วเล็กได้อย่างไรจริงไหมคะถ้าเป็น
แถวนี้ใช่ไหมคะ เอ
อ๋อ
กระดูกมันโบไม่ได้
อ
ใช่ไหม
ใช
เพราะตรงนั้นมันคือกล้ามเนื้อที่มันเกิดการบดเคี้ยวแล้วแข็งเหมือน
่ใช่ใช่ ครับ ครับ
มันก็เลยแบบ
กล้ามเนื้อมันก็ยิ่งออกโดยเฉพาะเขาถึงบอกว่าคนทางภาคอีสาน
ครับ
เคี้ยวข้าวเหนียว
เคี้ยวข้าวเหนียวมันใช้น้ำหนักในการบดเคี้ยวที่หนักแล้วก็เคี้ยว
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เกิดมาหน้าเหลี่ยมพี่ตั้ม
เคี้ยวทิ้งของเหนียว
ครับ
ค่ะ
อนาคตเราอาจจะหน้าเหลี่ยมได้
นิดนึงใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วขากรรไกรมันก็ไม่แตกต่างกันมาก
จากกล้ามเนื้อจากวิธีการใช้ชีวิต อืมครับ
อ
ใช่ไหมคะ
คืรับ
ม
ถ้าเราดูตามโครงอนุกระดูกอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่คนก็จะสงสัยว่าหน้าเหลี่ยมฉันกลัวมากเพราะ
ต้องวัดยังไงมันมีมาตรวัดมาเช
ยังไงถึงออกมาแน่วเหลี่ยม
นออกมาจากตรงนี้เกิน 50 องศาถือว่าเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่
<laughs> มีไหมฮะ
พี่
น้องมดดูนะคะบางทีเรามองปั๊บเนี่ยตรงมุมตรงติ่งหูหรือขากรรไกรเนี่ยมันจะออกมาชัดเจน
ครับ
นะคะ
คือชัด
ใช่มันจะชัดมาก
อะอย่างพี่ตั้มเนี่ยไม่มี
มองรูปหน้ามองรูปหน้ามองรูปหน้าแล้วก็ทำมุมว่างั้นเถอะมีมุมเหลี่ยม
ไม่มีค่ะ ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะคือมองรูปหน้าปั๊บเนี่ยมันจะเห็นมุมของขากรรไกรเนี่ยระดับตาเนี่ยยื่นชัดเลยคือตรงนี้จะออกมาเป็นเหลี่ยม
ครับ
อ๋
อื
นะคะ
ม
อ
แล้วบางคนเนี่ยเหลี่ยมไม่พอนะคะ
ครับ ครับ
มีตรงนี้สูงขึ้นมาอีกมันยิ่งเน้นนี้สูงนี่เหลี่ยมเกิด
ครับ
โหนก
อะไรขึ้น
อ๋อ
สูง
ใช่ค่ะ
มีโหนกด้วยเหลี่ยมด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นบางคนเหลี่ยมชัดกว่าอีกนะคะตรงนี้ก็เหลี่ยมอีกหน้าผากเคยเห็นไหมคะ
ก็ทำ อืม มีหลายเหลี่ยมมากๆครับเป็นสี่เหลี่ยมเลย
นั่นคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ
เหลี่ยมจัด
มีค่ะมันมีทั้งข้างบนเหลี่ยมข้างล่างเหลี่ยมมันจะจึงมองได้ชัดแต่ส่วนใหญ่บางคนหน้าผากจะตรงนี้กลม
ครับ
อ
เป็นโครงของ
ครับ
ืมเป็นโค
เส้นผม
ค้รับ
งอืม
พอโค้งตรงนี้ปั๊บตรงนี้เหลี่ยมก็สามารถว่าดูแก้ออกมาโอเคคือมันจะดูน้อยนิดนึงเพราะเหลี่ยมมีหลายรูปแบบบางคนเหลี่ยมเฉพาะกราม
อื ม ครับ
บางคนเหลี่ยมเสร็จมีโหนก
ครับ
นะฮะบาง
โอ้มันมี
อืม
คนมีหน้าผากมุมเหลี่ยม
ครับ
หรือบางคนมองไปตรงกรามตรงนี้นูนออกมาเป็นเหลี่ยมแต่ตรงนี้เล็กมันก็
ครับ อ๋อ
อืม
ดูหน้าออกมาเหลี่ยมมันเป็นหลายทรงคือถ้าเรียกว่าเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมเยอะเขาเรียกว่าเหลี่ยมจัด
ครับ
อืม
ไหมคะ
<laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับพี่โอครับคือสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหน้าเหลี่ยมเยอะกว่ารูปแบบอื่นๆนะครับคราวนี้รูปแบบหน้าเหลี่ยมที่ทำให้ขาดความมั่นใจเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะแต่งหน้าหรือเสริมสวยยากขึ้นกว่าเดิมอะไรยังไงไหมครับ
ค่ะ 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 ที่ขาดความมั่นใจ น้องมดรู้สึกไหมคะว่ายุคนี้มือถือค่ะถ่ายรูปกัน
ถ่ายตลอดเวลา
อืม
ใช่ทีนี้เมื่อถ่ายปั๊บเนี่ยมันจะเห็นความหน้าออกมาเต็มเลยทำยัง
ครับ
มันจะทำให้ดูหน้าใหญ่
ไง ใหญ่
ใช่ไหมพี่
เพราะว่าเวลาแสงตกกระทบผิวมันไม่มีการกรอบของหน้าหรือ shading อะไรเงี้ยเพราะ
หน้าใหญ่ก็ดีนะจะได้เห็นชัด
ชัดเกินหรือเปล่าคะ
<laughs> ชัดเกินต้องไปคัดออก
มันจะใหญ่ไปไหม ใช่
มันเป็น
อืม
ต้องค่ะ
อุปสรรคในการแต่งหน้าไหมพี่โอคือมดมีความรู้สึกว่าการที่หน้าเหลี่ยมเนี่ยคือมันไม่เขาเรียกว่าไม่สมดุลหรือไม่สมมาตร
คือมันแก้ยากใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะกลัวคือเราเหมือนเราถ่ายรูปมาอุ้ยหน้าฉันใหญ่เขามองแค่จุดกรอบหน้าแต่
อ
ครับ
เขาไม่มองส่วนืรายละเอียดอย่างเช่นคิ้วตาจมูกปากพร้อมกัน
ม อ๋อค่ะ
ครับ
องค์ประกอบเหล่านี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราแต่งให้มันดูคมชัดเช่นคนหน้าเหลี่ยมเนี่ยโอเคอันดับแรกเราต้องมีการลบมันนึกออกไหมก็คือที่เขาเรียกลบเหลี่ยมก็คือการใช้
อืม อื ม
shading ปิดบริเวณที่มัน
นูนออกมา
ดูนูนออกมาหรือว่าดูกลางมากออกมาเพื่อให้มันดูเงามันจะลบให้ดูแคบลงเมื่อ
ครับ
อืม
แสงไปตกกระทบถูกไหมฮะทีนี้ถ้าคิ้วอะถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดสมมติเราคิดดูว่าคนหน้าเหลี่ยมเขียนคิ้วเส้นเดียวตลกไหม
อืม
ไปกันใหญ่นะ
มันต้องมีโครงคิ้วที่หนาชัดเจนหางคิ้วเรียวช่วยมันจะทำให้ตรงนี้ดูแคบลงและตรงนี้เหมือนหนาขึ้นเพื่อรับกับตรงนี้
มันก็ยิ่งไม่ balance อ๋อ
เดี๋ยวเรื่องวิธีการหรือเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โอวันนี้เตรียมมาเพียบอยู่แล้วพี่ตั้มแต่ตอนนี้ต้องถามพี่โอก่อนค่ะว่า
ตั้งใจแน่นอน
ค่ะ
สาวไทยกว่าครึ่งค่อนประเทศพี่ตั้มคือมันอาจจะเป็นมาจากแบบเขาเรียกว่า
อืมอืมอืมครับ
ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมอะนะ
กรรมพันธุ์ใช
ครับ
่
เราก็จะมีโครงหน้าที่ไม่ได้เรียวมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะพี่โอมองว่าสาวเราเนี่ยที่เขาขาดความมั่นใจในการแต่งหน้าเนี่ยมันลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองสวยได้ไหม
ครับ
ได้ค่ะ
นี่อาจารย์ confirm นะ
อืมจะบอกเขายังไงดีครับ
บอกว่าอันดับแรกเนี่ยคุณต้องดูเรื่องของ การใช้แป้งหรือรองพื้นให้เป็นสีผิวของตัวเอง
อืม
อืม
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ต้องให้เหมือนจริงๆนะน้องมด
ครับ
อืม
จากนั้นเราต้องรู้จักคำว่า shading
คือเราต้องไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่ม
shading
ใช่
ครับ
เติมถูกไหมคะ
ค่ะอันนี้ยากนิดนึงนะคะเพราะบางคนเนี่ยใช้ไม่เป็นบางคนแต่ง
อืม
shading มาเนี่ย มันดูดำไปหมดเลยดูแบบใช
เหมือนหน้าช้ำ
อืม
่ค่ะมันดูไม่สวย
เหมือนโดนตบมา แล้วหน้าช้ำ
ไม่กล้าพูดเกรงใจนะคะ
เออ
เออ
ค่ะประมาณนั้นมันต้องมีวิธีนิดเดียวแต่จริงๆยากไหมไม่ยากเลย
กลายเป็นยิ่งไม่มั่นใจครับ
อ่า
เราจะมีเป็น stick ของเรานะที่เป็น shading นะคะ
ค่ะ
ครับผม
น่าจะ work คราวนี้
ค่ะใช้ช่วย
ครับ
สไตล์การแต่งหน้าของสาวหน้าเหลี่ยมเนี่ยค่ะพี่โอเขาสามารถแต่งได้ทุกสไตล์ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหวาน
อืม ครับ
เปรี้ยว
ครับผม
ดูหรูหรา
อืม
เขาทำได้ทุกแบบไหมคะ
อืม
คือถามทุกแบบไหมได้ทุกแบบค่ะแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบว่าจะสวยเท่ากับคนรูปหน้าไข่ไหม
อืม
ครับ
อาจจะยาก
มันก็ไม่100% แต่ทำได้ไหมตอนน้องมดถามว่าแต่งได้ไหมได้
อืม ครับ
ได้
ถึงบอกว่าข้อสำคัญเนี่ยจะเฉียวจะเปรี้ยวอะไรแล้วแต่มันอยู่ที่โครงตาด้วยคุณตั้ม
คือทำได้ทุกลุคว่า
อ๋อ
ใช่บางครั้งที่เราดูตาหวานที่ดูอุ้ยทำไมแต่งหน้าหวานทำไมแต่งตาอุ้ยดูเปรี้ยวเฉียวนึกออกไหมฮะ
งั้นเถอะ ครับ ครับ
มันอยู่ที่โครงตาโครงคิ้วนะฮะโครงหน้านี่เป็นพื้นฐานจริงเมื่อเราปรับโครงหน้าได้
อืม
ใกล้เคียงเป็นรูปไข่หรือรูปปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราสามารถจะเล่นเส้นจาก เปลือกตาที่ว่าจะดูเฉี่ยวดูกลมดูหวานมันอยู่ที่สไตล์เราทั้งนั้น
ครับ
นะคะแล้วก็ match กับสี blush on ลิปสติกมันก็จะดูเป็นโทนนะคะที่ดูว่าจะเป็นหวานเหรอจะเป็นเปรี้ยวเหรออะไรเงี้ยค่ะ
อืม คราวนี้พอพี่โอพูดอย่างนี้เนี่ยค่ะพี่ตั้ม
อืม ครับ
เราเลยอยากรู้ว่า ส่วนประกอบใดบนใบหน้า
อืมครับ
ที่จำเป็นมากๆที่จะต้องแก้หรือว่าจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องใส่ใจ
ครับ
ให้รายละเอียด
ครับ
สำหรับสาวหน้าเหลี่ยมโครงหน้าต้องมีแน่ๆถูกไหมพี่โอ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พี่โอบอกคิ้ว
ค่ะ
ครับโครงหน้าละคิ้วละ
ประกอบไปด้วย
คิ้วละ
ครับ
คิ้วตา
ตา
ตาสามแล้วครับ
ค่ะ
คือสามอันนี้เอาจมูกด้วยเหรอ
จมูก ใช่
อืม
สังเกตไหมบางคนหน้าเหลี่ยมเนี่ยสังเกตไหมตรงนี้จะค่อนข้างยุบลงไปนิดนึง
โอ้แต่ก็เกี่ยวนะจมูก เออมันชอบมาพร้อมกันอะ
เหรออ๋อครับ
ถูกไหม เพราะว่าแต่คนหน้าไข่ลอง
มันมาเป็นแพ็กเกจอะ
ครับ
สังเกตสิจมูกจะดูโด่งจริงไหม
อืม
โอ้จริงๆนะพี่ตั้ม
พอเนื้อที่มันกระจายไปเนี่ย
คือพอคนตรงนี้สูงปุ๊บ
พอสูง
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันไปเลยอะ
ปุ๊บมันไปเลย
ครับ
ทำไมไม่รู้อะ
มันเหมือนใช้ตัวทรัพย์สิน resource ตัวเดียวกันเนอะมันแบ่งออกไปแล้วอะไรเงี้ยโอเค
ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นหมอ
เออ
ครับ
ศัลยกรรมจึงได้ตังค์เยอะนะคะ
อื มครับ
ต้องถามพี่โอต่อเนื่องถามพี่ตั้มด้วยนะคะว่าเมื่อกี้พี่โอบอกแล้วว่ามี4เรื่องที่เราต้องดูแล
ครับ เป็นหลักการละ ครับ
คราวนี้ในแต่ละส่วนเนี่ยมันต้องมีเทคนิคขั้นเทพสิพี่
เอาแบบขั้นเทพเลยนะครับผมแต่ละส่วน
อ๋อคือมันมียังไงบ้างพี่โอ
ครับ
ก็คืออันดับแรกเนี่ยนะคะเราก็ต้องเรื่องของพื้นผิวซะก่อนก็คือผิวหน้าของเรา
ครับ
ยังไงผิวหน้าต้องเนียนเรียบเนาะ
นะคะ ต้องเนียนเรียบคือลงรองพื้นให้เป็นผิว
ต้องเลือกสีเดียวกับผิวไหมคะหรือว่าเนื่องจากอยากลบเหลี่ยมเลือกสีดำลงมันจะได้แบบหน้าเล็ก
ไม่ได้หน้ามันจะดูคล้ำนะน้องมดมันจะต้องสีเดียวกับผิวเรา
เดี๋ยวมันโดนผี
อ
สามารถใช้
เข้าอีก
ืม
highlight shading แก้ได้
ครับ
นะคะไฮไลท์มันทำให้สว่างเพราะเมื่อสีผิวเราเนี่ยพอเราลงไฮไลท์มันก็จะดูมี
อ๋อ
แสงสว่างขึ้น
เหมือนเด้งขึ้นมา
ใช่เด้งขึ้นนะคะสูงขึ้นนะ
ครับ
ม
คะจากนั้นเราก็ใช้ shading ปิดบริเวณที่เราไม่ต้องการเช่นกรอบหน้า
อ
อ๋อเป็นทาได้
ลบืไป
ม
เลย
เวลาเราพอแต่งเสร็จลงแป้งมันก็จะกลายเป็นหน้าคุณดูหน้าคุณมีกรอบเล็กลง
ครับ
นะคะ
นั่นหมายความว่าเทคนิคที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงที่จะแต่งหน้าหน้าเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
ต้อง shading และไฮไลท์ให้ถูก
ค่ะ
อืม
ต้อง
ใช่ค่ะแต่อย่างน้อยนะน้องมดถ้าคนที่หน้าเป็นกรอบเนี่ยเขาไฮไลท์ไม่เป็นอะ shading สำคัญกว่า
อื ม ครับ
เออ
จริงไหมเพราะว่าบาง
ครับ
มันต้องไปลบ
ครั้งเนี่ยเขาจะโอ้โหอย่างนี้ฉันไม่มีเวลาฉันทำไม่เป็นหน้าเบี้ยวจมูกคดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องขอเอาแก้มตรงนี้หายเดี๋ยวตรงนี้อ่ะคือดูองค์รวมแล้วเนี่ยหน้ามันก็ตรงนี้มันก็จะดูเล็กลง
ครับ
แต่ตาก็อ่ะมาว่ากัน
ครับ
พี่โอการ shading อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหมคะ
ครับ
ในชีวิตประจำวันน่ะ
ค่ะ
มันไม่แปลกหรอพี่
ก็อยู่ที่ความต้องการของเขาว่าถ้าเขาอยู่ในสังคมที่
อืม
เออ
ว่าอุ๊ยฉันอายเพื่อนมันบานมากก็ต้องมีแต่เมื่อทำไปเรื่อยๆเขาจะเพียงนิดเดียวเหมือนน้องมดแบบครั้งแรกฉันทาแป้งไม่เป็นน่ะแต่ทำไมทุกวันนี้ซับหน้าแป๊บ
อ๋อ
มันจะเป็นความเคยชินเก่งขึ้นเรื่อย
เดียว เพียงแบบว่ากระพริบตาเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าชั่วโมงบิน
ๆอืม
ใช่ก็คือการ
สูง
ครับ
ความชำนาญคือการฝึก
ครับ
การทำ
อืม
ครับ
บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
พี่โอครับสงสัยอย่างนี้ครับฟังดูแล้วดูเหมือนยากอ่ะจะแนะนำสาวๆเขายังไงครับว่าทักษะตรงไหนที่ควรจะต้องฝึกในช่วงเริ่มต้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ shading ครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะก็คือเราอย่างที่บอกเนี่ยนะคะคือเรื่องผิวซะก่อน
ครับ
นะคะก็รู้เราต้องรู้หลักในการใช้ shading
ครับ
ก็มี2วิธีอาจจะเป็นเนื้อครีมก็ได้หรือเป็นแป้งฝุ่น
อืม
shading ฝุ่น
แล้ว
ค่ะ
อืม
เราเพิ่งเคยรู้เนาะ
ฝุ่นนี่ก็คือแป้งสีเข้ม
อ๋
ครับ
ที่เข้มกว่าผิวเรา
อ
ครับ
นะคะสีเข้มเราสามารถแต่ข้อเสียของแป้งฝุ่นคือ
มันอยู่ไม่นานมา
เพราะว่าคือทำสวยงามพอเหงื่อออกหายหมดละมันเหมือนเราทาแป้งอะค่ะ
อืม อ่
อ
แต่ถ้าเรา shading ด้ว
า
ืม
ยครีมมันจะอยู่กับเราทั้งวัน
พี่โอคะผู้หญิงที่หน้าเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
การเกลี่ยรองพื้นหรือทักษะของการใช้รองพื้นสำคัญไหม
ก็จริงๆคำว่าหน้าเหลี่ยมไหมทุกหน้าล่ะค่ะเหมือนกันหมดการรองพื้น
อืม
ครับ
สำคัญค่ะแต่งยังไงให้มันดูเนียนเป็นผิว
อืม
ไม่ใช่ว่ามา shading เก่งแต่เกลี่ยรองพื้นไม่เรียบนะมันก็
ค่ะ ค่ะ
อืมต้องคู่
แบบ
ใช่เพราะรองพื้นบอกนิดนึงหลายคนเนี่ยเข้าใจคำว่ารองพื้นพื้นผิดอ่ะบางครั้งรองพื้นเนี่ยมันทาไปน้องคิดดูว่าระหว่างรองพื้นกับครีมบำรุงบางคนชอบรองพื้นมาแต้ม5จุดแล้วเกลี่ยเสร็จแล้วก็บอกอุ๊ย
กัน
มันก็ไม่เท่ากัน
พอเหงื่อออกเป็นคราบ
ครับ
จริงๆการลงรองพื้นต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะ
ครับ
เราอาจจะลงรองพื้นเกลี่ยเกลี่ยเสร็จเราเอามือกดนิดๆให้มันรู้สึกว่าแน่นแล้วเนียนค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่าที่
ต้องใจเย็น อื ม
อืม
เราทาแล้วป้ายไปแบบเนี้ย
อ
โอ้ยทาป้ายทุกวันเลยืเวลาตอนเช้า
ม
ค่ะแล้วสังเกตว่าบางทีพอร้อนปั๊บตรงจมูกทำไมเป็นคราบพอคราบปั๊บเราจะโทษรองพื้นไม่ดีเลย
มาสงกรานต์
อ
อ๋อเป็นเพืราะว่าเราเองนั่นแหล
ม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ะ
ครับ
การลงรองพื้นถามว่าสำคัญไหมมันสำคัญมากสำหรับผิวแล้วน้องคิดดูว่าถ้าเกิดเราเกลี่ยรองพื้นด่างๆแล้วมีอะไรอะ shading ด่างๆ
Shading
ครับ
ตบกันเข้าไป
ยิ่งด่างเขาไปใหญ่นะ
มันกลายเป็นก้อนอะไรก็ไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราควร
อืม
อ่า
จะเกลี่ยให้เรียบแล้วก็ shading นิดเดียว
ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องพิถีพิถันแต่ขั้นตอนแรก
ค่ะเพราะฉะนั้น ฝึกสักนิดหนึ่ง
อ่
ครับ
เรียนรู้แล้วคุณจะทำได้
า ค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมาด้วยค่ะพี่โอเขาบอกว่า
โอ ครับผม
ค่ะ
เป็นคนผิวคล้ำหน้ากลางๆเพื่อนชอบล้อว่าหน้าปลาหมึกเฮ้ยลายจังเลยอ่ะปกติไม่ค่อย
ครับ
มีหนวดด้วยไหมคะปลาหมึก
แต่ง ปกติไม่ค่อยแต่งหน้าเพราะว่าผิวมันอีกต่างหากโอ้โหผิวคล้ำผิวมันหน้ากลาง
ครับ
มาคลินิกมาแต่งหน้าเราเยิ้มตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เหนียวไปหมดตอนนี้หนูเริ่มมีคนมาจีบคุณพระ
อื ม
ฉันอยู่ทำไมเนี่ยและอยากแต่งหน้า
อายเลยนะคะเนี่ย
อยากแต่งหน้าเพื่อให้ soft ลงจะได้ดูดีมีข้อแนะนำไหมคะหน้ามันหน้ากลางผิวคล้ำ
อ่า ครับต้องปรึกษาอาจารย์โอแล้วล่ะครับครับ
อ่ะทีละข้อดีไหมคะ หน้ามัน
ครับ
คน
แต่น้องยังมีคนมาจีบนะ
อืม
เห็นไหม หน้ามันนะคะ
ครับ
ความมันเนี่ย ควบคุมลดกันยากนะมันเป็นเหมือนฮอร์โมนในร่างกายซึ่งขับ
ไม่
ครับ
ออกมา
แต่เดี๋ยวนี้เขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่แบบมันช่วยเราบ้างนะพี่โ
ใช่ไหม มีโทนเนอร์มีครีม
ค่ะมีค่ะ
อ
บำรุง
เช่นตัวกระชับรูขุมขนจำเป็นไหมตัวควบคุมความมันพวกนี้
ครับ ครับ
นะคะจำเป็นใช่ค่ะ
ต้องเลือกเนอะอืมค่ะ
ครับ
คนหน้ามันเนี่ยก่อนจะแต่งหน้าเราต้องแบบล้างหน้าให้สะอาด
อืม
อืม
นะคะลงเอ็กเซนเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น
ครับ
ค่ะ
นะคะจากนั้นก็ควบคุมความมัน
อืม
นะคะ
ครับ
ของเราก็คือตัวเทนชีอะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
พอควบคุมมันเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่าลง เป็นพวกโลชั่นนิดๆหรือว่าเป็นกันแดด
อื
ครับ
นิดหน่อยสำหรับคนผิวมันคือให้รู้สึกว่าผิวเรามีความชุ่มชื้นจากนั้นเราก็ลงรองพื้น
ม ค่ะ อ่ะ
นะคะรองพื้นแล้วเราก็อาจจะมี
ครับ
shading นิดนึงแต่ลงรองพื้นก็ลงให้มันเนียน
คือรองพื้นเนี่ยน้องบอกว่าน้องเป็นคนผิวคล้ำเพราะฉะนั้นสีรองพื้นต้องเลือกให้ดี
ต้องเหมือนผิวข้อสำคัญต้องให้เหมือน
ครับ
อย่า
อืม
ผิว
ไปแบบว่าอยากคนผิวคล้ำอยากขาวเลือกรองพื้นสีขาวเนี่ยผิด
ไม่ได้ค่ะ
อืม
นะ
ลอยออกมาเลยเขียวเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ขาวนะคะออกมาเทาๆสังเกตไหมว่าไอ้หน้าเขาทำไม่ดูเทาๆนะคะ
ใช ต้องเลือกให้แบบว่าเหมาะกับผิวหลังจากนั้นก็
ค่ะ
อืม
shading พอน้องหน้ากลาง
อืม
ค่ะก็
ครับ
ถูกไหม
shading ค่ะ shading แล้ว
เออ
ครับ
ก็ลงแป้งฝุ่นใส่คิ้วเติมตาปัดแก้ม
เออ ค่ะ ค่ะ
ลิปสติกง่ายๆอันนี้คือชีวิตประจำวัน
อืม
ให้เขาเน้นที่บริเวณผิวกับ การ shading
ครับครับ
อ่า
นะคะ
ค่ะก็ลองฝึกดูนะคะ
ครับ ต้องลองฝึกดู
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านนี้
ครับผมครับคำถามต่อมาครับท่านผู้ชมเป็นสุภาพสตรีนะครับส่งรูปมาให้เราเลยครับส่งมา
ค่ะ
อืม
ทางอีเมลของเราคุณมดนะครับเธอบอกว่าช่วยวิเคราะห์โครงหน้านะครับให้ด้วยนะครับว่าเป็นหน้าแบบไหนไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นหน้าเหลี่ยมหรือหน้ากลมแต่ที่แน่ๆก็คืออยากจะรู้เทคนิคการแต่งหน้าตัวเองครับว่าทำยังไงจะให้เหมาะสมและดูดีครับอาจารย์โอื
อ มนี่หน้านี้เลย
นี่ครับ
คนนี้ใช่ไหม
คนนี้
ครับผม
คะ
เลย
เออ บังเอิญน้องก็ถ่ายแบบหันมา45องศานะคะ
น้องถ่ายรูปเหมือนส่งแบบพริต
ครับ
ค่ะ
ตี้อ่ะ
ค่ะถ้าน้องหันตรงก็จะจริงๆแล้วน้องคนนี้เขากังวลนะคะ
น้องสวยมาแล้วอ่ะ
ครับ
เขาเป็นหน้ากลมธรรมดาซึ่งดูแล้วเราดูด้วยตาจริงๆเนี่ยนะน้องมดใช่น่ารักเนาะ
น่ารักดีนะ อืม
ครับอย่างนี้ไม่เหลี่ยมแน่ๆเนาะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะดูอย่างนี้แต่ทีนี้มันดูยากเลยไหมคุณตามเพราะหนึ่งเขาเอียง45องศาสองผมมันมาบัง
ผมปิด
อืม
มันจึงไม่เห็นตรงนี้
ครับ
อาจจะมีก็ได้ซึ่งเราไม่เห็นแต่ถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะเขาอาจจะเป็นคนโครงหน้ากลมแต่
ครับ อืมครับ
อืม
ทีนี้เขาจะกังวลเพราะอะไรพอถ่ายรูปมาหน้าฉันจะดูเป็นซาลาเปาอ้วนจริงไหมคะ
อ่
อ๋อ
เกิดจากอะไรคะ
าครับ
คนที่มีเนื้อตรงนี้ค่ะน้องมดลองดูมีแก้ม
มีเนื้อแก้ม
ครับ
สังเกตสิเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยจะดูกลมทุกรายเลย
มดนี่แหละ
ครับ
เห็นไหมขนาดดูเนื้อ
อ้วนขึ้นปุ๊บนี่บวมเลยแก้มบวมเลย
เพราะเวลาเราถ่ายปั๊บ reflect มันโดนแก้มมันก็จะสว่าง
ค่ะ
ครับทำให้ดูลุก
ทำให้หน้าเราดูกลม
อืม
ใหญ่ขึ้นมา
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยากหรอกค่ะอยู่ที่ว่าเรารู้จักในการปัดแก้มเป็น
ครับ
shading อ่ะ
อืม
blush on เนี่ยสามารถเป็น
อ๋อ
shading ทำให้แก้มเราดูเล็กลงได้
เออเรื่องพวกนี้ต้องศึกษาต้อง
นะคะตรงนี้
แก้ตรงแก้มครับ
ฝึกฝนนะ
ค่ะ
ต้อง
นิด
อยู่ดีๆ
วิเคราะห์
นึงนะคะ
มัน
ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยครับ
ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านข้อสุดท้ายค่ะอาจารย์คะหนูอยากใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มเมคอัพขยายงานในหมู่เพื่อนๆค่ะที่หน้าเหลี่ยมๆกลางๆเนี่ยค่ะมีเทคนิคแนะนำยังไงเพราะเพื่อนที่อุบลกรามใหญ่ทุกคนเลย
อ๋อมาจากอุบล ครับใช่เลยพื้นที่
ใช้อะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ต้องแนะนำตัวไหนเป็นตัวที่แบบเด่น
ครับ
เด่นๆใช่ไหมฮะ
ๆใช่
เอาเรื่องของ makeup นะคะ makeup ก็คืออันดับแรกเนี่ยน้องคนนี้ เขาเป็นคนที่แต่งหน้ารองพื้นไหมหรือชีวิตประจำวันเขาชอบใช้แต่แป้ง
อ่า
two way
ค่ะต้องวิเคราะห์คนฟังก่อน
ใช่เพราะว่าเราบอกว่าอย่างน้องมดไม่ชินกับการรองพื้นเลยเหนอะหนะเหงื่อออกแล้วน้องมดไม่มีความรู้ที่เคยมาเรียนหรืออะไรอย่างนี้ก่อนพอน้องมดใช้แป้งปั๊บชินกับการใช้แป้ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
two way พอมาใช้รองพื้นมันจะทำให้เกิดความรำคาญแล้วก็แต่งหน้าใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูนี้ถ้าคุณใช้เป็นแป้ง
ไม่ชอบ
two way คุณต้องมีแป้งสีเข้มคอยแบบเหมือนคุณปัดแก้มคุณก็อย่าลืมว่าเอาแป้งเข้มมาปัดตรงขากรรไกรคุณ
ค่ะ อ่า
ครับ
นิดนึงเพื่อจะดูเล็กลง
อ่า
ถ้าคุณมีรองพื้นเมื่อคุณแต่งรองพื้นเสร็จคุณอาจจะต้องใช้
ค่ะ
stick นะคะสีที่เข้มกว่า
อ่า
อืม
ผิวเราสัก
อ๋
อ๋อครับ
2เบอร์หรือเบอร์หนึ่ง
อ
มันก็จะลบตรงกรามนะคะเวลาก่อนลงแป้งฝุ่นเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่คือพื้นผิว
แค่นี้เองสามารถ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แนะนำให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ
เราดูเป้าหมายว่าเพื่อนเราใช้อะไรก่อนดี
อ่า
ค่ะ
ไหมคะ
ความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์โอกันต่อค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ